ถ้าความรักที่ผมให้ไปแล้วคุณยังไม่พอใจผมก็ขอโทษคุณด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราก็ได้เจอกับนางเอกสาวสวยของเราเนี่ยเพิ่งจะเลิกงานนะครับเธอเนี่ยกำลังเดินกลับบ้านพอมาถึงบ้านนะครับก็ได้บอกกลับมาแล้วค่ะนั่นแหละครับมันคือแฟนหนุ่มของนางเอกของเรานั่นเองนะครับไอ้แฟนหนุ่มเนี่ยได้ตะโกนกลับไปนะครับว่าหนวกหูจังเลยจากนั้นนางเอกของเราก็เลยแกะข้าวกล่องนะครับแล้วก็ได้บอกว่าฉันซื้อข้าวกล่องมากินด้วยนะวันนี้แต่ว่าแฟนของมันนะครับได้บอกว่านัดรุ่นน้องไว้เดี๋ยวคืนนี้จะออกไปดื่มกันสักหน่อยจากนั้นมันก็ได้ขอเงินนางเอกของเราด้วยนะครับแต่นางเอกของเราเนี่ยให้ไปยี่สิบบาทนะครับแต่มันก็ไม่พอนะมันเนี่ยก็เลยขอนางเอกเพิ่มนางเอกก็เลยหยิบให้เพิ่มอีกนะครับแต่มันยังไม่พอใจอีกหลังจากนั้นมันก็เลยกระชากกระเป๋ามาแล้วเอาสตังค์ไปหมดกระเป๋าเลยนะครับแล้วมันก็ได้เดินจากไปส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็มานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวโอ้แต่จะสงสารดีไหมครับเนี่ยข้าวมันก็น่ากินซะเหลือเกินตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่แฟนของนางเอกของเราเนี่ยมันก็ได้กลับมาบ้านนางเอกของเราก็นั่งรออยู่นะครับแต่พอมาถึงเนี่ยนางเอกก็ได้ถามนะครับว่าดื่มมาทั้งคืนเลยเหรอเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ฟังนะครับเดินตรงเข้าไปหากระเป๋าสตางค์นางเอกของเราแล้วจากนั้นก็ได้หยิบสตางค์ไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยก็พยายามห้ามนะแต่มันก็ไม่ได้สนใจนะครับหยิบสตางค์ไปเหมือนเดิมคือนางเอกของเรานะครับได้คบอยู่กับไอ้คนเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วมีความฝันเนี่ยก็คือจะแต่งงานกันนะครับแต่ว่าไอ้แฟนของมันเนี่ยเป็นรุ่นน้องห้าปีนะครับแล้วก็เป็นนักร้องทำอาชีพอิสระอันนั้นไม่ค่อยสนใจอะไรนะเสเพไปวันๆส่วนนางเอกของเราเนี่ยตั้งใจทำงานนะครับเธอเป็นพนักงานบริษัทแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนางเอกของเราเป็นคนรับผิดชอบทั้งค่าบ้านค่ากินคือทุกอย่างอ่ะไม่งั้นมันก็คงไม่มาขอสตางค์นางเอกหรอกเนาะนางเอกนี่แม่งออกมุมน่าสงสารนิดนึงนะเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยพยายามที่จะสู้เนี่ยครับก็คือพยายามหางานที่มันได้สตางค์เยอะกว่านี้เพื่อจะมาเปย์ผู้ชายคนนี้นั่นเลยครับดูไปดูมานางเอกไม่ได้ไปสะดุดนะครับกับเรื่องเรื่องนึงก็คือเป็นการบริการเช่าเพื่อนคุยนะครับแต่ว่าเพื่อนที่เช่าคุยเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุเยอะนะครับก็สไตล์ลุงๆประมาณนี้เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษานางเอกของเราได้ไปอ่านโปรไฟล์ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับแล้วรู้สึกว่านางเอกของเราเนี่ยอยากจะพูดคุยระบายกับเขาอยากจะได้เขาเป็นที่ปรึกษานางเอกของเราก็เลยกดตกลง add เพื่อนเข้าไปนะครับตัดมาอีกทีนึงเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราเนี่ยได้มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับพร้อมด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้นางเอกของเราเนี่ยนัดตาลุงคนนั้นไว้นะครับจากนั้นตาลุงก็ได้เดินเข้ามาแล้วทั้งสองคนก็กล่าวทักทายสวัสดีกันไปนะครับจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เริ่มสอบถามนะครับว่ามีเรื่องไหนที่หนูสามารถปรึกษาได้ไหมคะแล้วมีข้อห้ามอะไรไอ้คุณลุงเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าสามารถพูดคุยกับฉันได้ทุกเรื่องเลยยกเว้นจะให้ฉันไปต่อยไปตีกับคนอื่นแค่นั้นแหละนอกนั้นเธอก็สามารถพูดคุยกับฉันได้ทุกเรื่องจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยมันก็เลยเริ่มระบายความในใจนะครับเรื่องแฟนของมันส่วนคุณลุงก็รับฟังพร้อมให้คำปรึกษานางเอกของเราไปนะครับแต่เป็นการให้คำปรึกษาแบบผู้ใหญ่นะครับไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ทั้งสองคนเลิกกันแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ได้หมดเวลาของคุณลุงนางเอกของเราก็เลยยื่นสตังค์ให้คุณลุงนะครับจากนั้นคุณลุงก็เลยได้ยื่นนามบัตรให้นะครับว่าเผื่อวันหลังเธออยากจะมีเพื่อนคุยอีกแต่ว่าวันนี้ฉันหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวฉันจะต้องไปหาลูกค้าอีกท่านหนึ่งจากนั้นทั้งสองก็ได้ bye bye กันนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้กลับบ้านมานะครับก็ได้มาจ้าเอกกับแฟนหนุ่มของมันเหมือนเดิมนะครับไอ้แฟนหนุ่มของมันเนี่ยก็นอนเล่นเกมอยู่นางเอกพอมาถึงก็รู้สึกอารมณ์เสียนิดนึงนะเพราะว่านางเอกของเราเนี่ยได้ถามมันนะครับว่าวันนี้เธอไม่ไปทำงานอีกแล้วหรอมันก็ตอบนะครับว่าน่ารำคาญเธอจะบ่นอะไรนักหนาจากนั้นนะครับมันก็ได้ขอเงินนางเอกของเราไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันจะออกไปหาเพื่อนแต่คราวนี้นางเอกปฏิเสธที่จะให้สตังค์นะครับจากนั้นทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันส่วนไอ้แฟนหนุ่มของนางเอกของเราเนี่ยได้ลงมือกับนางเอกด้วยนะครับหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้สนใจนางเอกของเรานะครับแล้วมันก็ได้ไปนอนส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็ไปหยิบนามบัตรของคุณลุงขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นมันก็ได้นอนหลับฝันดีกันไปเลยนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราเนี่ยก็ได้มาเจอตาลุงเหมือนเดิมนั่นแหละครับคือตาลุงของเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เพื่อนคุยนะครับตาลุงเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระแล้วส่วนตัวของตาลุงเนี่ยก็คือมีแฟนมีลูกเรียบร้อยแล้วนะครับมีครอบครัวทุกอย่างเพียงแต่ว่าคุณลุงนะครับรับจ็อบพิเศษเป็นเพื่อนคลายเหงาคือวันนี้นางเอกของเราเนี่ยได้จ้างคุณลุงเข้ามาและก็ให้ช่วยถ่ายรูปให้เธอนะครับจากนั้นนะครับคุณลุงก็ได้เห็นอาการแปลกๆของนางเอกของเราก็คือวันนี้นางเอกค่อนข้างแกซึมเศร้านางเอกมันก็เลยได้เล่าเรื่องนะครับว่าวันนี้แฟนของมันเนี่ยได้มีการลงไม้ลงมือด้วยค่ะทำให้นางเอกของเราเนี่ยรู้สึกเศร้าส่วนตาลุงนะครับก็เลยพยายามให้นางเอกของเราระบายจนนางเอกของเราระบายจนอารมณ์ดีเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็เลยอยากฟังเรื่องของตาลุงบ้างนะครับตาลุงก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าภรรยาของเขาเนี่ยทำงานยุ่งส่วนเขาเป็นช่างภาพอิสระนะครับจะดูแลเด็กผู้หญิงก็คือเป็นลูกสาวของเขานั่นเองมันก็เลยเป็นเหตุให้นางเอกของเราเนี่ยเข้าใจว่าคุณลุงก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจเด็กผู้หญิงนะครับจากนั้นมันก็ได้หมดเวลานะครับนางเอกของเราก็เลยขอต่อเวลาเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแฟนนางเอกตาลุงก็เลยตอบตกลงนะครับแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็พากันไปเลือกของขวัญให้แฟนนางเอกของเรานะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนเย็นนางเอกของเราเนี่ยแล้วลงมือทำอาหารเตรียมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แฟนพร้อมกับของขวัญนั่นแหละครับพอแฟนนางเอกมาถึงนะครับนางเอกมันก็ได้บอกนะครับสุขสันต์วันเกิดนะเรามากินข้าวกันเถอะแต่ว่าแฟนนางเอกของเรานะครับได้บอกนางเอกว่าวันนี้ฉันได้นัดเพื่อนๆไว้แล้วก็พวกกลุ่มแฟนคลับฉันไว้เดี๋ยวฉันจะออกไปฉลองข้างนอกแล้วก็ได้ขอสตังค์นางเอกของเราไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่นางเอกของเรานะครับเนื่องจากมันเป็นวันเกิดนางเอกมันก็เลยขอตัวไปด้วยแต่แฟนนางเอกปฏิเสธไปนะครับว่าเธอจะไปได้ยังไงเดี๋ยวแฟนคลับฉันก็เข้าใจผิดแล้วฉันต้องอยู่อย่างนี้หรอนางเอกของเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับเพราะว่านานๆทีปีละครั้งนางเอกของเราเนี่ยไม่เคยได้รับคำขอบคุณหรือว่าแสดงความจริงใจอะไรเลยสักอย่างนะครับวันๆขอแต่สตังค์อย่างเดียวโคตรน่าสงสารจังหวะนี้กูจะร้องไห้ว่ะจากนั้นนะครับมันก็ได้ลงไม้ลงมือแล้วก็บังคับเอาสตังค์เหมือนเดิมนั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นมันก็เดินออกไปแล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีนางเอกของเรานางเอกของเราเนี่ยก็มานอนซึมอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็เลยตัดสินใจโทรหาตาลุงแล้วก็ได้สอบถามตาลุงนะครับว่าวันนี้คุณลุงกินข้าวหรือยังคะคุณลุงเนี่ยก็ได้ตอบว่าวันนี้ฉันยังไม่ได้กินโผล่มาอีกทีหนึ่งนานเลยครับตาลุงก็มานั่งกินข้าวฝีมือนางเอกของเรานางเอกของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะครับเวลาที่อยู่กับคุณลุงเชียร์ให้กินนู่นเชียร์ให้กินนี่ส่วนตาลุงก็ได้บอกนะครับว่านู่นนั่นนี่อร่อยมากเลยแล้วนางเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับทุกครั้งที่อยู่กับตาลุง จากนั้นตาลุงก็เริ่มเล่าเรื่องของตาลุงให้ฟังนะครับว่าตาลุงเนี่ยเป็นคนที่นิสัยเหมือนแฟนหนูนั่นแหละแต่ก่อนแต่ว่าพอโตมาได้สักพักหนึ่งมันก็ได้รู้ความจริงของชีวิตว่าเราเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงเวลาฉันมีครอบครัวเวลาฉันมีลูกฉันอาจจะมีการปรับตัวเธอเนี่ยอาจจะต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงนะเธอต้องอยู่ข้างกันแล้วให้คำแนะนำเขานะแต่ว่าคราวนี้นางเอกของเรานะครับรู้สึกว่าอยากจะเลิกกับแฟนของเธอแล้วหลังจากนั้นนะครับเวลาของคุณลุงได้หมดไปแต่นางเอกของเรานะครับตอนที่จะยื่นสตังค์ให้นางเอกได้บอกคุณลุงนะครับว่าหนูขอต่อเวลาเพิ่มอีกได้ไหมคะหนูรู้สึกว่าหนูเหงามากเลยจากนั้นคุณลุงก็เลยตอบตกลงนะครับทั้งสองก็เลยนั่งฉลองกันต่อสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มขยับเข้าใกล้คุณลุงนะครับแล้วก็ได้บอกว่าหนูรู้สึกดีมากเลยนะคะคุณลุงเราสามารถเป็นได้มากกว่าคนคุยได้ไหมคะจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยได้เปิดอันติใส่แต่คุณลุงก็พยายามที่จะปฏิเสธนะครับแต่มันก็สู้แรงนางเอกของเราไม่ไหวนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราเนี่ยกำลังนอนหลับฝันดีนั่นแหละครับส่วนแฟนของเธอเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมานะครับพอมาถึงไอ้แฟนของมันเนี่ยก็เข้ามาขอโทษนางเอกของเรานั่นแหละครับแต่ว่าขอโทษโดยที่ไม่สนใจใยดีและมันเนี่ยได้บอกนะครับว่าวันนี้มันไปหาพวกแฟนคลับมีคนแนะนำให้มันไปอยู่ค่ายเพลงมันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันดีใจมันก็เลยมาขี้โม้ให้นางเอกฟังนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องโกหกนะนางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เลยบอกว่าขอตัวนอนแต่มันก็ไม่ได้สนใจเหมือนกันนะครับใช้กำลังนานเลยครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปแต่นางเอกของเราไม่เต็มใจนะครับแล้วรู้สึกว่าตัวของมันเองเนี่ยเห็นแก่ตัวมากเกินไปไม่เคยจะใส่ใจความสุขของนางเอกแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ได้มานัดเจอกับตาลุงที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมนั่นแหละครับพอมาถึงนะครับทั้งสองคนก็ได้กล่าวขอโทษกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานไอ้ตาลุงเนี่ยก็กล่าวขอโทษนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆหน้าที่ของเขาน่ะมันจะไม่สามารถปฏิบัติได้ตามนั้นเพราะว่าเขาลงไว้ในโปรไฟล์ของเขาเขาก็ได้ระบุแล้วนะครับว่าจะไม่ล่วงเกินลูกค้าเป็นแค่เพื่อนคุยเป็นที่ระบายให้ลูกค้าเฉยๆส่วนนางเอกของเรานะครับเธอเนี่ยก็ได้ขอโทษไปเหมือนกันเพราะนางเอกของเรามันเป็นคนเปิดอันติใส่นะแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ได้หมดเวลานางเอกของเราก็เลยยื่นสตังค์ให้เหมือนเดิมจากนั้นตาลุงก็รับสตังค์ไปแล้วก็ได้เช็คนะครับแล้วก็ได้ถามนางเอกของเราด้วยนะครับว่าทำไมให้มาเยอะจังอ๋อหนูขอต่อเวลาเป็นสามชั่วโมงค่ะนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ไปโผล่ที่โรงแรมนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานะครับนางเอกของเราเนี่ยก็มาทำงานที่ออฟฟิศนะครับคือนางเอกของเราเนี่ยพยายามที่จะอยู่กับคุณลุงตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อที่จะให้เธอเนี่ยพยายามที่จะเลิกกับแฟนให้ได้นะครับเหมือนอารมณ์หาคนมาแทนคนเก่าอะครับประมาณนั้นจริงๆมันก็สมควรเลิกนะแล้วทุกๆวันนะครับนางเอกของเราเนี่ยนั่นแหละครับก็จะมาจองคิวคุณลุงไว้นะครับหลังจากเลิกงานพอเลิกงานนางเอกของเราเนี่ยก็มาโผล่ที่ห้องนี่แหละครับตาลุงเนี่ยก็ได้มาถ่ายภาพให้นางเอกของเรานะครับเก็บความน่ารักแล้วก็ขายมุมนู้นมุมนี้ให้นางเอกของเรา จากนั้นนะครับหนังมันก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างกินเวลานะครับยังไม่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไอที่บ้านของตาลุงนะครับโทรมาว่าลูกสาวของเขาเนี่ยป่วยกระทันหันนะครับจากนั้นตาลุงก็เลยขอตัวแล้ววันนี้ตาลุงก็ปฏิเสธที่จะรับเงินนะครับเพราะว่าอยู่ไม่ครบเวลาแล้วหลังจากนั้นตาลุงก็กลับบ้านไปส่วนนางเอกของเรานะครับก็ได้มานอนคิดอยู่คนเดียวว่าทำไมชีวิตของนางเอกของเรานะครับไม่มีช่วงเวลาความสุขเลยทุกวันที่มีความสุขก็เป็นแค่การเช่าความสุขมาเท่านั้นเองจากนั้นนางเอกของเราก็กลับบ้านมานะครับแฟนของมันเนี่ยก็มานั่งดื่มอยู่นะครับก็ออกลูกเดิมนั่นแหละครับขอสตังค์นางเอกของเราเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มแต่นางเอกของเรามันก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าไม่ได้หรอกเงินเนี่ยมันจะไม่พอแล้วเธอเนี่ยก็ทำงานทำการบ้างสิจากนั้นแฟนของมันนะครับก็ได้บอกไปว่ามันเนี่ยก็พยายามจะทำอยู่แต่ค่ายใหม่ที่มันติดต่อมานะครับก็คือปฏิเสธงานมันทั้งหมดเลยแล้วมันเนี่ยก็ไม่พยายามที่จะหางานอื่นทำเลยนะครับจากนั้นมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับพยายามดึงกระเป๋านางเอกของเรามาแล้วก็หยิบสตังค์แล้วก็เดินจากไปแต่ว่านางเอกของเรานะครับได้บอกมันว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราเลิกกันเถอะแต่มันก็ไม่ได้สนใจนะแล้วมันก็ได้บอกด้วยนะครับว่าทำไมฉันต้องเลิกกับเธอด้วยจากนั้นมันก็เดินจากไปนะครับพอตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ได้มาเจอกับตาลุงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราเนี่ยได้บอกกับตาลุงไปนะครับว่าวันนี้จะเป็นการเช่าชั่วโมงคุณลุงครั้งสุดท้ายนะคะจากนี้ต่อไปหนูจะไม่เช่าชั่วโมงคุณลุงแล้วค่ะหนูอยากอยู่คนเดียวจากนั้นตาลุงของเรานะครับก็ได้รับสตังค์มาแล้วก็ทำหน้าเศร้าๆนิดนึงตัดมาอีกทีนั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยได้พาตาลุงมาที่ห้องนางเอกของเราพอมาถึงนะครับไอ้แฟนนางเอกของเราก็ถามว่านี่ใครเนี่ยตาลุงก็เลยบอกนะครับว่าฉันเป็นพ่อเธอใช่ไหมที่เป็นแฟนของลูกสาวฉันอ๋อใช่ครับคุณพ่อใช่ครับแล้วเธอทำงานทำการอะไรนั่นแหละครับหลังจากนั้นมันก็ได้บอกนะครับว่ามันเป็นนักร้องไอ้ตาลุงเนี่ยก็รับบทเป็นคุณพ่อนะครับก็เลยบอกว่าการที่เป็นนักร้องของแกเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงลูกสาวของฉันได้จากนี้ต่อไปแกห้ามยุ่งกับลูกสาวของฉันจากนั้นมันก็เลยพยายามนะครับบอกนางเอกของเราว่าฉันรักเธอนะเรารักกันใช่ไหมแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่านางเอกของเราจ้างคุณลุงมาแล้วนะหลังจากนั้นนะครับคุณลุงเนี่ยก็แสดงบทโหดนะครับเป็นคุณพ่อสายโหดพยายามผลักไสไล่ส่งจากนั้นก็ได้ไล่มันออกไปนะครับหลังจากที่มันออกไปนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเธอจะมีความสุขขึ้นมานิดนึงนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเข้าไปกอดคุณลุงแล้วก็ได้ขอบคุณคุณลุงไปนะครับส่วนคุณลุงนะครับรู้ตัวว่านางเอกของเราเนี่ยจะทำอะไรต่อคุณลุงก็เลยบอกไปนะครับว่ามันหมดเวลาแล้วนะนางเอกของเราก็เลยออกมานะครับพร้อมกับว่าแบบโอ้โหแบบจะพูดยังไงอะครับคือฉากเนี้ยผมร้องไห้เลยนะครับฉากเนี้ยคือแบบต่างคนเนี่ยแบบไม่รู้จะบอกไงครับไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่านางเอกของเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถฝืนใจตัวเองนะครับมันเนี่ยพยายามเปิดอันติใส่คุณลุงนะครับแล้วก็ได้บอกคุณลุงนะครับว่ามันเนี่ยมีความสุขมากเลยแต่หนูรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่หนูจะมีความสุขจากนั้นมันเปิดอันติใส่แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้โทรหาครอบครัวของเธอนะครับจากนั้นเธอเนี่ยก็กลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดส่วนคุณแม่นะครับก็ได้ถามว่าเธอชีวิตเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะว่าตอนนี้หาผู้ชายดีๆไม่ได้เลยค่ะแม่หนูขออยู่เป็นโสดละกันนะครับนางเอกของเราก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับไม่ต้องมีภาระมาเลี้ยงดูใคร จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับ หลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ